บอกเขาแจ้งกู้ภัยไปแล้วกับดับเพลิง ยังไม่มาเลยครับ
ภาพที่ปรากฏให้ทุกท่านได้เห็นอยู่ในตอนนี้เป็นภาพที่ชาวบ้านสามารถบันทึกไว้ได้ขณะเกิดเหตุไฟไหม้สายสัญญาณบริเวณริมถนนสุขุมวิทหน้าหมู่บ้านนาวีเฮาส์เก้าตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีซึ่งเพลิงนั้นกำลังโหมลุกไหม้อย่างรุนแรงและทวีความรุนแรงจนทำให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในละแวกนี้ไม่กล้าเข้าไปใกล้ยังจุดเกิดเหตุเพราะเกรงอาจจะได้รับอันตรายนะครับ ซึ่งภาพที่จะปรากฏอยู่ในตอนนี้หากทุกท่านสังเกตเห็นว่าตอนนี้ยังไม่มีประชาชนหรือหน่วยงานใดมาถึงยังจุดเกิดเหตุเนื่องจากว่าชาวบ้านนั้นสามารถบันทึกไว้ได้อย่างทันท่วงที แต่สิ่งที่จะเห็นได้หลังจากนี้นะครับทุกท่านอย่าได้กระพริบตาไปไหนในตอนนี้ก็ได้มีพลเมืองดีฉายเดี่ยวถือถังดับเพลิงเข้ามายังจุดเกิดเหตุเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนบุคคลรายนี้จะเป็นใครนะครับเดี๋ยวเรามาหาความจริงในเรื่องนี้กันตอนนี้ผมเองก็ได้รับช่วงต่อจากชาวบ้านที่ได้ให้คลิปวิดีโอมาและก็ได้เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุ ในเวลาไล่เลี่ยกันแล้วนี่นะครับตอนนี้ภาพที่ปรากฏให้เห็นคือพนักงานเซเว่นอีเลฟเว่นยังไม่ทราบว่าอยู่สาขาไหนและเป็นตำแหน่งใดได้ถือถังดับเพลิง ซี โอ ทู ทำการใช้เดี่ยวเลยนะครับระดมฉีดสายสัญญาณที่กำลังโหมลุกไหม้อยู่หน้าบ้านเรือนประชาชนเพราะว่าเกรงอาจปล่อยไว้ไฟนั้นจะลุกลามและอาจยากที่จะดับลงได้แหละนะครับทำให้เจ้าหน้าที่ พนักงานเซเว่นอีเลฟเว่นรายนี้จึงได้นำถังดับเพลิงมาช่วยประชาชนไว้อย่างทันท่วงที ส่วนเขาจะนำถังดับเพลิงมาจากที่ใดนั้นหรือว่าติดรถมอเตอร์ไซค์หรือติดรถสินค้าของเขามาด้วยหรือเปล่าผมยังไม่ทราบแน่ชัดแต่เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเขากันนะครับตอนนี้เขาได้นำถังดับเพลิงลูกที่สองออกมาจากรถจักรยานยนต์ส่งสินค้าของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่นะครับก็เป็นที่แปลกใจว่าเขานั้นได้ทำนำถังดับเพลิงมาจากที่ใดก็มาทำการระดมฉีดสายสัญญาณนะครับ นี่นะครับก็เป็นภาพที่ ประทับใจต่อผู้พบเห็นอย่างมากนะครับเนื่องจากว่าขณะเกิดเหตุนั้นไม่มีประชาชนคนใดกล้าที่จะเข้าไปใกล้แต่พนักงานเซเว่นอีเลฟเว่นรายนี้กลับใช้ถังดับเพลิงเข้ามาช่วยระดมฉีดจนดับลงในที่สุดนะครับทำให้เพลิงนั้นไม่เกิดการลุกลามเป็นวงกว้างหรือรุนแรงไปมากกว่านี้ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพนักงานดับ เพลิงและพนักงานเซเว่นอีเลฟเว่นรายนี้ที่ได้มาให้การช่วยเหลือประชาชนอย่างทันท่วงทีทำให้สายไฟที่กำลังถูกโหมลุกไหม้นั้นดับลงในทันทีหลังจากที่ได้มีการฉีดถังดับเพลิงไปแล้วนะครับ นี่นะครับก็เป็นภาพแห่งความประทับใจและประชาชนที่เห็นเหตุการณ์ก็ต่างกันชื่นชมพนักงานเซเว่นอีเลฟเว่นรายนี้ส่วนเขาจะเป็นใครนะครับและมาจากที่ใดนั้นส่วนถังดับเพลิงที่ได้ติดติดกับรถจักรยานยนต์มาด้วยมาจากที่ใดเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กับบุคคลพลเมืองดีรายนี้กันนะครับว่า มันเกิดเหตุอะไรขึ้นจึงทำให้เขานั้นเป็นบุคคลที่มาช่วยดับเพลิงเป็นคนแรกในเหตุการณ์ครั้งนี้แหละนะครับ นี่นะครับก็ ยังไม่ทราบนะครับว่าอยู่สาขาใดอยู่ที่ใดเดี๋ยวเราได้พูดคุยกับเขาอย่างแน่นอนนะครับ น้องครับอยากอยากทราบว่าน้องมาเจอเหตุไฟไหม้ได้ไงครับ
พอดีไปส่งออเดอร์ลูกค้าที่ตลาดรัตนากรครับ
แล้วยังไงครับ
ไปยูยูเทิร์นกลับนะยูเทิร์นกลับตรงหมู่บ้านนาวีเฮาส์ยี่หก
ครับ
แล้วก็ สังเกตเห็นมีควันดำขึ้นครับ ไม่รู้ว่าตอนแรกไฟไหม้พอขับมาใกล้ๆไฟไหม้สายไฟสื่อสาร
ครับ
แล้วก็ เลยขับกลับย้อนไปไปเอาถังดับเพลิงที่ใกล้ที่
ไปเอาถังดับเพลิงที่ไหนมาครับ
หมู่บ้านอุดมศักดิ์ครับ
ไปเอาแล้วน้องไปเอาของเขามาได้ไงฮะ
เพราะตู้มันมีตู้แดงอยู่ครับ
เอามีตู้แดงเอาไว้ใช้
ใช่ครับ
คือน้องก็เลยไปเอาตู้ไปเอาถังดับเพลิงมากี่ถังครับ
สองถังครับ
แล้วเอายังไงต่อครับ
เลยเอามาฉีด หมดไปถังแรกแล้วก็ถังที่สองใช้ประมาณใช้ฉีดอยู่ครับ
ครับ ครับ คือน้องเห็นเหตุการณ์แล้วน้องก็ไปเอาถังดับเพลิงมาแล้วก็มาฉีดช่วยสกัดดับเอาไว้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวขอดูหน้าหน่อยได้ไหมฮะ ขอดูหน้าชัดๆหน่อยนะฮะ อันนี้น้องอยู่ที่เซเว่นไหนครับเนี่ย
สาขาธรรมะครับ
สาขาธรรมะโรงเรียนธรรมะสิริศึกษาเหรอครับครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็ต้องเอาถังไปคืนเขาเนาะ
ใช่ครับ ถังก็ให้กับเทศบาลเมืองครับเขาเป็นเขตเทศบาลให้เขาไปอัดเพิ่ม
อ๋อดำเนินการต่อเลย ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับครับ
ครับ
นี่นะครับก็เป็นโฉมหน้าของพลเมืองดีอีกหนึ่งคนในอำเภอสัตหีบนะครับที่ได้ให้การช่วยเหลือสังคมเอาไว้อีกครั้งหนึ่งจากเหตุการณ์เพลิงไหม้สายสัญญาณบริเวณหน้าหมู่บ้านนะครับ นาวีเฮาส์เก้านะครับ ซึ่ง ภาพที่ปรากฏที่ท่านได้เห็นนะครับก็ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ของ ทางพนักงานเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาโรงเรียนธรรมสิริมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ครับในตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาอยู่กันที่หมู่บ้านอุดมศักดิ์นะครับ ซึ่งอยู่ห่างจุดเกิดเหตุออกไปประมาณห้าร้อยเมตรหรือหนึ่งกิโลนะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าพนักงานเซเว่นนั้นได้นำถังดับเพลิงที่มาช่วยเหลือประชาชนมาจากที่ใด น้องครับอันนี้ อันนี้เป็นถังดับเพลิงที่เรามาเอาไปเหรอครับ
ใช่ครับ
อยู่อยู่ในตู้นี้เหรอครับ
อยู่ในตู้ครับ
คือตอนเกิดเหตุเนี่ยคือเราเราเราวิ่งมาที่นี่เหรอครับ
ไปส่งของให้ลูกค้า
ครับ
และได้ยูเทิร์นมาตรง ไอ้ตรงยูเทิร์นจิตติมาเนี่ย
ครับ
ได้สังเกตว่าไฟไหม้
ครับแล้วเรารู้ได้ไงว่าที่นี่มีตู้ดับเพลิงอยู่
เพราะว่าส่งของในหมู่บ้านนี้ครับบางทีลูกค้าสั่งก็สังเกตครับสังเกตตู้แดงครับ
ใครก็เปิดออกไปได้เหรอครับเนี่ย
ใช่ครับเพราะมันไม่ได้ล็อกครับ
ไหนเปิดยังไงเปิดนะ ไหนลองยกออกมาให้หน่อยตอนที่เราเอาไปฮะ
เนี่ย
อ๋อเรามาก็ยกแล้วก็ทำไงต่อฮะ
ใช่ครับยกแล้วก็ใส่ครับ ใส่นี้ถังหนึ่ง
ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งถัง จะวางไว้เนี่ยครับ
ตอนที่ไปนะครับ
ใช่ครับ
อืมคือเรามาเอามาจากในหมู่บ้านหลังนี้หมู่บ้านแห่งนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วขอโทษนะครับแล้วเราใช้ถังดับเพลิงเป็นเหรอครับ
ก็ใช้ได้แต่เบื้องต้นครับ เซเว่นเขามีอบรมดับเพลิงเบื้องต้นอยู่ครับ
ใช้ถัง ซี โอ ทู เนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
ครับ นี่นะครับก็เป็นจุดที่พนักงานเซเว่นที่ได้ให้การช่วยเหลือประชาชนไว้
ถ้ามันล็อกก็ต้อง
ครับ
ต้องใช้หินอะไรทุบเลยถ้ามันล็อก
ครับ คือคือในกรณีตรงนี้เจ้าที่เขาดับเพลิงเข้ามาติดตั้งไว้ให้เพื่อให้ประชาชนได้ใช้
ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าล็อกอยู่
ถ้าล็อกเราก็ทุบกระจกแล้ว
เกิดเหตุฉุกเฉินก็สามารถทุบได้เลย
ใช่ครับทุบเลย
ไม่มีความผิดหรอครับ
ไม่มีครับ
เพราะว่าเราต้อง
ไม่รู้มีไม่มีในเมื่อมันฉุกเฉินจริงเราก็ต้องใช้อย่างนั้นครับ
ครับ ก็คือสามารถใช้ได้เนาะ
ต้องใช้ทุบ ใช่ครับ
ครับ โอเคครับ พี่พี่ขอโทษทีครับผมเป็นนักข่าวเนาะพอดีว่าได้ได้เห็นเหตุการณ์ระหว่างที่น้องเนี่ยเขาได้ไปเอาถังดับเพลิงไปช่วยเหลือ
ค่ะ
ผมก็เลยงงว่าทำไมถังดับเพลิงเนี่ยมาอยู่ที่พนักงานเซเว่นได้
ค่ะ
น้องเขาก็เลยให้การว่าเขามาเอาจากหมู่บ้านนี้ ตอนตอนเกิดเหตุพี่เห็นเหตุการณ์ไหมครับ
พี่เห็นน้องมาเอาด้วยความไวมากใช้เวลาประมาณไม่ถึงหนึ่งนาที
แล้วตอนนั้นตกใจไหมครับ
แล้วพี่วิ่งมาไม่ทัน ก็น้องกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ก็วิ่งไม่ทันว่าเอ้ยน้องเอาไปทำอะไรทำไมยังไง
ครับ ครับเขาเอาไปกี่ถังครับ
ก็ก็ก็คิดว่าเขาต้องมีเหตุผลตรงนี้มีถังเดียว แต่ได้ยินเสียงรถนะคะเพราะพี่เปิดประตูไม่ทันน้องนะเพราะว่าเรามีตู้ตรงนั้นอีกตู้หนึ่ง
ครับ
ใช่ครับมันมีหลายตู้ครับ
ใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะได้ยินเสียงน้องไปก็เลยแล้วสักพักหนึ่งได้ยินเสียงหวอคิดว่าต้องมีเหตุเกิดอะไร ก็เลยอ๋อต้องคงเข้าใจ
อืม
แล้วก็นั่งรอเวลาพอดีเทศบาลเขาก็เอาถังใหม่มาเปลี่ยนให้
ทีแรกคิดว่าจะโดนขโมยไหม
ใช่ค่ะ ใช่ใช่เพราะว่าพี่ที่แรกต้องเป็นเซเว่น
ครับ ครับ
พี่ก็เลยต้องถามก่อนว่าน้องมาจากสาขาไหน พี่จะต้องให้เวลานิดนึง
ครับ คือก็ยังไม่มั่นใจว่ามาขโมยไปหรือเปล่าใช่ไหมครับ
นะคะจะมีเหตุผล
เพราะ
ใช่ค่ะเพราะสมัยนี้เราไม่น่าไว้ใจเพราะเป็นของหมู่บ้านพี่
ไม่รู้ว่าครับ ครับตอนนี้
แต่พอดีพี่ได้เสียงรถดับได้ยินเสียงรถ
<laughs> ตอนนี้ทราบแล้วใช่ไหมครับว่าเขาไปทำอะไร
ทราบแล้วแล้วเห็นเจ้าหน้าที่มาแล้วค่ะ
ครับ
โอเคขอบคุณน้องมากค่ะขอบคุณมากค่ะโชคดีค่ะ
ครับ ครับครับครับพี่ครับ
เป็นเด็กดีอย่างนี้ตลอดนะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ